เพื่อนกูเริ่มสตรีมมิ่งยังเพื่อน
ครับ แป๊บ กูยังไม่เห็น stream ที รู้ไม่เห็น stream มึงทีอ่ะอ้าวเนี่ยขึ้นละ เอาแล้ว ไอ้ยิ้ม มึงเข้าไป
อะไร
test ก่อนเว้ยมึงเข้าไป test ก่อน
test เลย
test Yoimiya เว้ย
แป๊บนึง ฮัลโหล
こののどかな時間がもっと
เอาโลดาฟาด
เสียงปกติไหม
増えると嬉しいのですが。
แป๊บหนึ่งนะมึงเงียบแป๊บหนึ่งนะเงียบก่อนนะ
私って欲張りですね。
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มึงลดเสียงกูหน่อยแล้วกันลดกูเสียงกูนิดนึงอ่ะเพราะกูแม่งดังชิบหายเลย
ลดยังไงวะ
刀は技を支え。
จากดิสอ่ะไปที่ดิสก็ได้
อันแป๊บงั้นเดี๋ยวกูเพิ่มเสียงกูได้
โอเค เพิ่มนิดเดียวนะเพื่อนนะเพราะไม่ต่างกันมาก เพิ่มนิดเดียวนะเพื่อนนะเพราะไม่ต่างกันมาก
ดังยัง
โอเคมึงเงียบไปนึงนะมึงเงียบก่อน มึงเงียบไปนึงนะมึงเงียบก่อน
これが旅人さんの普段の暮らしですか。またあなたに少し近づけた気がします。
โอเคได้ละ ได้ยิมฮัล
刀は技を
เอ๊ะ
โหล
支え、
ฮัลโหล
匠は宝を有す。
เออว่า มึงลอง Yoimiya ก่อนเพื่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเปิดคลิปสักแป๊บก่อน
อืม
<coughs>
เอาเฮียกูหลุด
อะไรอ่ะ ไม่ใช่
อ้าวเข้ามาละโอเค
โอเค เออ
ฟอนต์ของนายมันดูไม่ค่อยชัดนะแต่ว่านะ
ช่างมา
ก็ได้ค่อยเปลี่ยนก็ได้
เอาละสวัสดีครับผมนะวันนี้ผมจะมา กดกาชาแบบงบน้อยของ Yoimiya กันแล้วก็นะ
ใช่ใช่ครับผมป้ายยาจนไม่ได้ครับผม
ใช่ครับผมใช่ครับผมนี่คือการกดแบบวิธีแบบงบน้อยครับ
ไป test ก่อนเพื่อน test ก่อน test ก่อน test เล่นก่อน test เล่นก่อน
อันนี้ก็ผมก็จะมา test กันนะครับไหนวะเฮีย test อันไหนวะ
私は
อ้าว
อ๋อเนี่ย test ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงเพื่อนก็แค่กด ไอ้ตรงอะไรอ่ะ ESC แล้วมันก็ไปที่ไอ้ตรงที่มันลักษณะเหมือนกับการออกเกมมันเพื่อนไปเลยมันก็จะไปที่กาชาเพื่อน
กดแล้ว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  กดแล้วกดแล้ว นะเข้ามา test กันแล้วมาไป
มาแล้วมาแล้ว
ดู
ดูดูเออดู
เออ
มันขอดูที่ C เท่าไหร่วะมันให้ดูมันให้ได้แบบ
ดู
C เท่าไหร่วะ กด C เป็นกด
ไม่รู้ดิ
C
อ๋อดูด้วย
เออกด C ดูได้เออดูรายละเอียดได้เลย
เออ 80เอง
artifact อะไรอาวุธอะไรอุลตร้าแมนเป็นยังไงอุลตร้าแมนเดี่ยววะ
โอเค อ้าว40ว่ะ
โอเคโอเค
แม่ง40หมดเลยว่ะ
ก็ดีแล้วแหละตัวที่เก่งอ่ะมันต้อง40แต่เริ่มเว้ย40แล้วเก่งเลย
ใช่ครับผมไปแป๊บนึง
ใช่ พอจะพอสมบัติเท่าไหร่วะ8วะ
ไม่รู้ว่ะ
ไป let's go กูเห็นแล้ว8
โอ้ ไปกันครับผม
เนี่ยมันก็8 8 8 8
จะเล่นยังไงเดียกูไม่รู้กูท้าทายแล้ว
กดกด กดหมี
หืม
เราใช้ defense เออไม่ใช่ดิเรากด skin ของโนเอลแล้วก็ใช้ ไอตัวปล่อยอะไรอะ Atomic Breath ได้จาก
โอเค
หมีเออ
นายเป็นไกด์ให้เราพบ
แล้วก็ยิงง่ายเป็นรัวเลยเว้ย เนื้อแหละแม่ง Atomic Breath ไปเออ
เออ ว่ะ
ว้าวว้าวมาโคตรเจ๋ง
ตูม
เอาไว้ตายไว้ตาย
เออ
ไปตายเลย
โอ้
อือ
เออ
20,000 20,000เนี่ย damage หมู่ได้ ไฟเออไฟเออ
เออเออ เออ เอาว่ะเอาว่ะ เออ
岩の重さは安心でき、料理の時間だよ。話が通じない
นั่นแหละหายครับผมหายโอ้ยมันไม่ได้หายมันโดดขึ้นมา
ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เออ ดูการชาร์จดิ
ว้าวว้าวว้าว
เออ
หมดหมด
เออ
หมด
เออ
หมด ยิงไปไกลเพ้อมั้ง
เออ เออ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  โอเครีวิวไม่มีอะไรมากนะ
วิววิววิวเรียบร้อย โอเคเป็นตัวละครที่เล่นได้สนุกมากเลยแล้วก็เป็นธาตุไฟสนุกเลย
อืมอืมอืม
ตัว damage หลัก
อืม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 
มา ทำไงต่อเพื่อน
ไปไปไปกูว่าไปสุ่ม
มึงจะทำยังไงต่อ
เราไปสุ่มกันดีกว่า
ไปไปไป ออก
นี่คือการเปิดแบบงบน้อยถ้าเกลือก็
เลิก
รับชะตากรรมไป
ก็เกลือ เราจากที่เราเปิดนะเพื่อน
อะไร
ถ้าหากไม่การันตีอ่ะเราไม่แนะนำทีเดียวไม่แนะนำเปิด10เปิดทีละหนึ่งดีกว่าแต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงอยู่ดีนะว่านายจะ ได้ไม่ได้นายเปิด10หรือเปิดหนึ่งทีละหนึ่งมันก็อาจจะไม่ต่างกัน
ไม่เป็นไรแน่นอนว่าถ้าเปิดอยู่ที่10แม่งจะสุดยอดมาก
แล้วนายจะเปิดทีละ10เพื่อน
มันต้องจัดไป
เอามา
นี่การเปิดงบน้อยนะครับผมเรามีอยู่ 5,000 กว่า
มา เอามา
เราไปย้อนพันกว่า
เอา10หรือหนึ่งเอา10หรือหนึ่ง
ไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ
ถ้าหนึ่งอ่ะก็คือสำหรับเรานะ มันเป็นแบบนี้ถ้า10อ่ะก็คือเปิดแล้วอ่ะมันเป็นการรีแบบไม่บ่อยรีทีเดียวเอามายัดเยอะๆมาเลยแล้วก็มาดูว่าได้ไหม แต่มันได้แค่2ครั้งแต่ทีละหนึ่งอ่ะมันรีใหม่เรื่อยๆ ซึ่ง10เราใช้ในกรณีที่เรามีตัวเราการตีแน่นอนแล้วเพราะเราเผื่อว่ามันออก2ทองแล้วแม่งได้2ตัวเว้ย แต่ถ้าหากเราไม่ค่อยจะได้อ่ะไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ยไม่การตีอ่ะกดทีละหนึ่งอาจจะดีกว่าเพราะมันสูบมารีใหม่เรื่อยๆแต่สำหรับเรานะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดีอะเพื่อน
เอาไงดีวะแบบงบน้อยก็
ไม่รู้
หนึ่งไปหนึ่งดีไหม
ไอ้มึงลังเลอีกแล้วอ่ะ หนึ่ง ไม่แน่ใจว่ะ เอาลองแต่หนึ่งหรือเอาลองหนึ่งไหม
เออไปลองหนึ่งดีกว่าเพราะงบมันน้อยอ่ะ
ลองหนึ่งดู มันแบบสุ่มใหม่เรื่อยๆ
กูกดแล้วไม่ออก
เดี๋ยวไม่
โอ้ โอ้โห
ม่วงม่วงม่วงแม่ง
มาถึงสี่ดาวเลยว่ะ
โลลี่ไอ้เหี้ยโลลี่
กูไม่อยากได้โลเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก่อนก็ได้10 โลไปแล้วว่าเดี๋ยวเปิด10 โลทีเดียวเลยทีหลัง
อะไรนะ
ก่อนก็ได้10 โล
หืม
ก่อนก็ได้แบบว่ากดหนึ่งทีละ10 โลนะแล้วก็อีก10 โลเป็นอีนู้น
เป็นทีเดียวโอเคงั้
แต่แบบ 10แบบ10ไปเลย
นกดไปทีละหนึ่งก่อนก็ได้นะ
อ่า
โอเคไปไป
ไปเลย let's go
ไป
เลย ทำไมมันตะคริวขึ้นเลยไงมันกดไม่ติด
ไม่มาว่ะ เออ ไป
รู้ดีละตัวทีละอัน
มา
ถามเลยเพื่อน
ไม่มาว่ะ
สี่
ยังว่ะยังว่ะ
สี่อัลลี่สี่สี่
ยังว่ะยังว่ะยังว่ะไปไป
แต่มันไลค์อีกคนหนึ่งวะ
ไม่รู้
สี่
ไป
ห้าใช่ป่ะไปห้าแล้วเอาว้าวว้าว
ไม่มาไม่มาว่ะ มันยังไม่มาว่ะ
อุ้ ย
เฮ้ยกี่โลแล้ววะนี่
5 โลโลต่อไปหก
โอเคโอเคไปโลที่หกจัดไป <laughs> งบน้อยมันเป็นช่างทรมาน เอ้ย
ไม่ออกทองแม่งล่ำเลยอ่ะ
เร็ว
ถ้าออกนี่แบบสุดยอดเลยนะเว้ยบอกตรง
โอ้ย แย่มาจริงๆใช่ไหม มันต้องมาแล้ว
เจ็ดใช่ป่าวะแปดแล้วเปล่าวะรอบนี้
โอ้
ม่วงแล้ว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 โอ้โลลี่อีกแล้วมึงโลลี่อีกแล้ว อะไรอะไร
มันต้องมาแล้วคราวนี้มันต้องมาแล้ว
ทำไมตัวที่มันเล็งเป็นสีดาวอีกตัวหนึ่งไม่ได้วะไม่ได้โลลี่
มันต้องมา โอ้ไม่มาอีกแล้วว่ะ
เก้าไป
โอ้โห
เว้ยม่วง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 อีกแล้วเว้ย <laughs>
ไอ้ โอเคครั้งที่10ใช่ไหม
ครั้งที่10ไป
ไป เอ้ยมา
ไป ไอ้เหี้ยกด10ไปเลยเพื่อน
ไม่ได้
กด
มาได้มาแล้ว
อ่ะ10ไปเลยรอบนี้
ครับ ไม่
ไปเลย
เห็นมีอ่ะ ไม่อยู่ มาแล้วมาแล้ว
10ไปเลย
เอาจริงเหรอ
เออ
Yoimiya
10เลยเพื่อนหนึ่งไม่รุ่งนะเพื่อน10เลยเอามันเอามายัดรอบนึงเลยเยอะ
คุณเธอมันต้องมาหาเราแล้วนะ
ๆเออไปเลยรีบๆกดโอ้ย ทรมานนานอยู่
เอ้ย ไม่มีแต่เด้
ม่วง เหี้ยม่วงจริง
มันได้มาว่ะ ทำไมเจ้าถึงไม่มาวะ
skip เลยก็ได้เพื่อนเพราะว่ามันม่วงฮะไม่มีทอง
โอเค skip เลย
มึงกด skip ได้นะบนอ่ะบนขวา
โอ้
โอ้ได้อาวุธม่วง
โอ้ยังอีกว่ะยังอีกว่ะ
10ไปเลย
มันเข้ามาเลย
10เลย
มันต้องมา
10เลยเพื่อนหนึ่งเลยเพื่อนเดี๋ยวเอาเลย
ไม่มาอีกแล้วอีสาเอ้ย
ม่วง
มันทำไมเจ้าถึงไม่มา โอ้
โอ้มาแล้ว
โอ้ ท้อแท้ใจ มันไม่มา
มาทีละโลเพื่อนรอบนี้
Yoimiya เจ้าช่าง โอเค
เพื่อนถ้ามึงเปิดได้70โลอ่ะอันนั้นถือว่านายอะได้นายอาจจะได้
ไป
แต่แค่นี้รวมน้อยเกินไปไป
ไม่มาอีกแล้ว
skip ไปเลย
ไป
skip ไปเลย
เอาอีก มันจงมาดิมันต้องมาเว้ยนี่การงบมามันต้องมามันไม่มาอีกแล้วอ่ะ
skip ตก
มาดิมาดิ มา
ขอให้ได้เด้อ
จบสิ้น มาเลย น่า ไม่ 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 ไม่
อีก2โลสุดท้าย
โอ้บาบาร่ามาไงวะเหี้ย
โอ้ย
เลยโลเดียว พระเจ้า
สุดท้ายเพื่อน
โปรดช่วยข้าน้อยเลย ข้าน้อยเหลือโลเดียว ไป ทอง ไม่มาสัสเลยกูท้อแท้ใจ
แล้ว ไม่มาว่ะ
เจ้า ช่างทำร้ายจิตใจข้าเหลือเกิน
ร้านค้า
ไอ้นี่มา C1 เลยว่ะ เอาแล้วก็บาบาร่าเฮ้ยบาบาร่ากับ C1 ว่ะ แล้วก็ซายุ มันเอามาทำพรื้เนี่ย โอ้
แมวแมวแมว ไม่มึงได้โซนิกมาแล้วเพื่อน
刀はお茶と同じく、
เฮ้ยในที่ร้านค้าเว้ยมันสามารถแลกได้อีกประมาณ 2-3โล
丁寧に味わってこそ本来の趣がわか
จะเอาอีกอะ
るものです。
ก็เปิดดิเปิดที่สุดเพื่อน
ดูการประหยัดนี่สิมันเป็นสิ่งที่แบบว่า เจ็บปวดเหลือเกิน มันโอ้โหได้4 ครั้งว่ะทำไงดีวะ
เอาเลยเอาเลยม่วงม่วง แล้วก็ เลือกดิ
โอ้ยยังไงดีวะ
ก็ได้ดิเพื่อนเขาทำอะไร
โอเคไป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  เซ็งว่ะเซ็งว่ะเซ็งว่ะ
โอเคไปไปไป
เซ็งว่ะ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 
มันแลกได้อีกนะตรงนู้นอ่ะสีทองอ่ะ
หืมอะไรนะ
สีทองนั้นแลกได้อีกสองอันอ่ะ
ไหนวะ
ที่ร้านค้าร้านค้าไปที่ร้านค้าเหมือนเดิม
นี่เหรอ
เอออันที่สามอันที่สามที่สามไปที่ร้านค้าที่สามอ่ะร้านค้านั่นแหละนั่นแหละ
ไหนเลือกไม่ได้แล้ว
แลกได้ไหม 2 โลเห็นไหม2 โลเห็นไหมอันนั้นถูกแล้วอันนั้นถูกแล้ว อันที่สี่อันที่สามอันที่
ฮะ
ร้านค้าอันเมื่อกี้
อะไรวะงงวะ
ไอ้ที่มึงเรียกเมื่อกี้มึงเรียกได้สองอันนั้น
นี่เหรอ
เชนี้นี่เพชร
นี่เหรอ
มัน
โอเคอันนี้ใช่ไหม
ม่วงม่วงอ่ะชมพูชมพูอ่ะยาวสีฟ้าแล้วกัน
นี่ใช่ไหม
อ่าเอาเลย ได้6 โลเนาะเกือบ10 โลเนี่ย ไป นี่คือเศษเกลือที่เราสะสมกันมาเว้ย
ใช่แล้วเราต้องมาผ่านกันในครั้งนี้กันได้หมดเว้ยไป จงมา ไอ้เหี้ยกูจะควรจะไม่เจ็บคอหมดแล้ววะ
ยินอย่าลืมเดี๋ยวว่า นายยังมี30ที่นายเติมมาจากพรสวรรค์เอ้ยพอดวงจันทร์ด้วย
300กันเนอะ
เออนายได้อีก2 โลเลยด้วย
แลกไปแล้วเพื่อน
ไอ้อย่างแรกแล้วเหรอ โอเคโอเค
มันจะมาโลเดียว
อีก5 โล
ไม่มาอีก ไม่มาว่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย มันชักจะไม่ดีแล้วว่ะ เฮ้ย มาดิ ไม่มาอีกแล้วไป ทองทองทอง กูท้อแท้แล้วเพื่อนท้อแท้แล้วเพื่อน
เรา เออ
เจ้าทำกับข้าได้เช่นนี้อย่างนั้น
ไม่เป็นไรเพื่อนปกติห้าดาวแบบนี้แหละ
ไป ไม่ออกว่ะ อีกครั้งเดียว เอ้ย กูเชื่อมั่นในครั้งนี้ว่ะ
ไปทางกัน
มันต้องมาแล้วว่ะจัดไป
สบูสบูทีผมจะสบูสบูทีผม
โยยมิย จบเลยจบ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 
จบแล้วอ่ะ
จบแล้วจบแล้วจบจบจบ
อืม
มีอันหนึ่งจบจบเฮียจบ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  จบเฮียจบจบ จบจบจบเฮียจบสิ้นทุกอย่าง <laughs> เอ้ยไง
เฮ้ยกิจกรรมเราทำหมดยังว่ามันยังแลกได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะ
กิจกรรมมันยังแลกเพชรได้อยู่ใช่เหรอ
กิจกรรมไหนอะ
กิจกรรมล่าสมบัติอะ
ทำไมอะ
มันแลกเพชรได้อยู่ไงอ่ะ
โยย
ไหนนายไปดูที่ประวัตินี่นายเปิดไปกี่โล
ไม่มันน่าจะไม่ขึ้นทีไหม มันน่าจะไม่ขึ้น
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่ได้โยบิยางานเลย
ว่าอย่ายอมแพ้ เข้าใจไหมว่าอย่ายอมแพ้
ไม่เป็นไรเพื่อนมันเหลืออีก20 วัน
เราต้องอย่ายอมแพ้ โอเคครับผม
โอเคแล้วก็
สำหรับการเปิดกาชาของ Yoimiya เกลือกินนะครับผมเกลือกิน
ทะเลเป็นทะเล แต่มันไม่ถือว่าเกลือหรอกเพราะมันต้องเปิดสัก70 โลได้เว้ยถึงมึงจะเรียกว่าเกลือจริงๆมึงแต่30 โลใช่ไหมเมื่อกี้น่ะเออก็เยอะอยู่นะ
โอเคครับผมสำหรับการเปิดกาชาวันนี้ก็เกลือไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับการเปิดกาชาแบบงบน้อยกันนะครับผม
อ่า
บ๊ายบายครับผม
อ่าบ๊ายบาย